หนึ่ง
ประเทศไทยด้วยนะนึกภาษากระไตเป็นภาษาหลักแต่ใจต้องไก่ทุกส่วนอยู่ประโลกคงไม่ว่าจะมวนรวยไปโลนไม่รักจะมาคีใครไม่รักจะลบแต่จะลงไม่ขัดเหตุกลาจะไม่ใช่คงคี แต่ดาบเมื่อโยตาจะจะเย่แต่แต่ใจเธอได้มีใจใจโย
ต้องทำไงไม่ใช่ชัยโยทำไงชัยโย โอ้เพลงชาติ เขาตรวจบัตรสิผ่านมาละเดียม <laughs> เอาไม่ลองไม่อีกดูมันสิคือเก่าวะ
ปฏิใจรวนเนื้อปตากระใจเป็นภาษาหลักแต่ไทยต้องแก่ต้อง อยู่ประลงคงไม่ว่าจะมวนรวยไปโลนไม่รักมาคีใครไม่รักจะลุกแต่จะลุกไปขัดให้กลายตาไป
เอาทางลองให้จบ
ไม่ปล่อยอยู่